สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาที่ ต้นไม้ผีเฮี้ยนวิญญาณแม่ย่านพนะครับ เฮี้ยน แต่เฮี้ยนให้โชคนะครับ วันนี้เป็นวันพระ น้อยเนาะวันพระ คือก่อนวันพระพรุ่งนี้จะเป็นวันพระนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันพระวันนี้ก็อาจจะเรียกว่าวันโกนนะครับ หรือว่าวันพระน้อยก็ แล้วแต่จะเรียกนะครับ แอดมินก็ได้ทำพิธีขอกับแม่ย่าไปแล้วนะครับ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอตัวเลขนำโชคนะครับ ก็ไม่ได้มาหาแม่ย่าหลายงวดเลยนะครับ น่าจะเป็น 2 เดือนได้ไหมครับ2 เดือน 2-3 เดือนได้นะ ที่แอดมินไม่ได้มาขอตัวเลขกับแม่ย่าเลยนะครับ มาลองดูนะครับงวดนี้นะครับ เป็น วันพระน้อยอย่างที่แอดมินบอกนะครับ ก็หวังว่าแม่ย่านะครับจะเมตตานะครับให้ตัวเลขนำโชค ในงวดของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับ เอาละครับแอดมินก็จุดธูปนะครับ เลขธูปนะครับ เราก็จะมาลุ้นเลขธูปกันนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอเรียนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ แนวทางนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับก็ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เท่านั้นนะครับ แอดมินก็ นะครับ ขอเรียนว่านะครับ ตัวเลขที่ท่านเห็นนะครับ ถ้าท่านจะนำไปใช้ในการลงทุนก็อาจจะยังมีความเสี่ยงสูงนะครับ ฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ก่อนการตัดสินใจนะครับ วันนี้นะครับ แอดมินถือว่านะครับ มาถึงก็เจอแม่ย่าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลางดีนะครับ แต่แอดมินมองเนี่ยวันนี้คือแบบ อากาศมัน ค่อนข้างมืดนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ในความรู้สึก ตัวเลขจะขึ้นชัดนะครับ เหมือนเนี่ยครับ แค่ตรงนี้แอดมินก็มองเหมือนกับ เห็นตัวเลข ขึ้นมาชัดแจ๋วเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนตัวของแอดมินนะครับ เนี่ยเหมือนตรงนี้เหมือนจะเป็นเลข5นะครับ เหมือนมีเลข5เลข7เลข8นะที่ขึ้นชัดเนี่ยบริเวณใบหน้าของแม่ย่าเนี่ยนะครับ คือแอดมินยังไม่ทันได้ส่องจุดอื่นนะครับ อันนี้ก็ คือ แผนกล้องขึ้นมาเนี่ยก็เห็นแม่ย่าเนี่ยโอ้โหชัดมากๆเลยวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า คือเห็นแม่ย่าชัดมากๆนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ ตรงเหนือไฟขึ้นไปเนี่ยตรง นี่ครับเหนือไฟนี่ตรงนี้เลยแอดมินให้ดูชัดๆนะครับ คือแบบ เห็นหน้าแม่ย่าชัดมากๆนะครับ วันนี้แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนมีตัวเลข8นะ ขึ้นมาชัดมากๆนะครับ เลข8นะครับแบบขึ้นมาชัดจริงๆนะครับสำหรับเลข8นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับเลข8ชัดจริงๆนะครับ ไม่แน่นะครับงวดนี้นะครับลองดูดีๆนะครับตรงนี้นะครับแม่ย่าอาจจะบอกโชคก็ได้นะครับ ให้เห็นชัด มาถึงให้เห็นชัดเลยนะครับเหมือนกับ คือเนี่ยครับโอ้โหแบบชัดจริงๆนะครับ ก็สาธุนะครับแม่ย่างวดนี้ขอ3ตัวเลยนะครับ เอาละครับเลขธูปนะครับมาแล้ว2ตัวนะครับ คือจะบอกว่า88ก็ได้นะครับหรือใครแต่เลข8ตัวบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ อาจจะมองได้ว่าเป็น3นะครับเพราะว่า แต่ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลเนี่ยก็88นะครับ8นะ88นะครับแต่ถ้าใคร มองว่าเลข8ไม่ชัดเนี่ยก็จะจับเป็น3ก็ได้นะครับตรงนี้38ก็ได้นะครับเพราะว่า อย่าลืมว่าพรุ่งนี้นะครับวันหวยออกเนี่ยจะ เป็นวันพระนะครับวันพระนี่ชอบเบิ้ลชอบหามด้วยนะครับปกตินะครับ ตามสถิตินี่ เบิ้ลหามบ่อยนะวันพระนะครับ เนี่ยถ้า88ก็จริงๆก็มาตามตำราวันหวยออกวันพระนะครับก็ถือว่ามาตรงนะ เอาละครับไหนๆก็ไหนๆนะแอดมินจะพาดูตัวเลขตัวที่3เลยให้จบก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูตัวเลขบนต้นไม้กันนะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับแอดมินได้ไลฟ์สดไปนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี ไมค์มีปัญหานะครับไมค์มีปัญหานะครับก็อาจจะเงียบเชียบไปเลยนะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้ยินเสียงแอดมินเลยนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ แอดมินก็ลืมเช็คเสียงนะครับ เสียบไมค์ไปแล้วแต่ว่า ไม่ได้ เช็คเสียงนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ในตอนหัวค่ำนะครับอันนี้ก็ มา เก็บตกให้นะครับเพราะว่าอย่างที่แอดมินบอกนะครับคือในวิดีโอ ตอนหัวค่ำเนี่ยไม่มีเสียงเลยนะแอดมินก็เลยมาเก็บตกให้นะครับในวิดีโอนี้นะครับ ก็พากันดูให้เต็มๆไปเลยนะครับสำหรับเลขธูปนะครับก่อนที่จะไปดูเลข บนต้นไม้นะครับ เอาละครับมาชัดแล้วนะครับตัวที่3น่าจะชัดเจนนะครับสำหรับ886นะครับ น่าจะชัดเจนนะครับ886หรือใครชอบ386ก็แล้วแต่นะครับ886นะครับ386นะครับมองได้หรือว่า เลข6จะเป็นเลข9นะครับอาจจะเป็น983 988นะครับ ก็มองได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่แอดมินบอกนะครับว่า เลข ที่ออกวันพระนะครับส่วนใหญ่มักจะออกเบิ้ล นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขบนต้นไม้กันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะหาตัวเลขนำโชคกันนะครับบนต้นไม้นะครับ อยากจะดูว่า นอกจากตัวเลขธูปแล้วนะครับเลขบนต้นไม้วันนี้จะมีตัวไหนที่ขึ้นเด่นชัดนะครับ ให้น่าสนใจนะครับ ถ้ามีตัวเลขที่ขึ้นเด่นชัดนะครับแอดมินก็จะลงเอาไว้ให้นะครับ แต่ถ้าไม่เด่นชัดนะครับอยากจะตามเลขธูปนะครับ ก็นะครับลุ้นเลขธูปกันนะครับ เหมือนเมื่อกี้เหมือนแอดมินจะเห็นตัวเลขนะครับ แต่ ครับเดี๋ยวแอดมินก็จะให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ จะให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ โหวันนี้ข้างบนก็มีตัวเลขชัดเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ นี่ครับขึ้นชัดเหมือนกันนะครับ ถือว่าชัดนะ ครับสำหรับวันนี้นะครับนี่ตรงนี้โอ้โหเลข3แบบ ชัดจริงๆนะครับเนี่ยครับสำหรับเลข3นะครับ ชัดมากๆเลยนะครับเนี่ย3 3อะไรเอ่ย จะดูว่าตัวไหนชัดนะครับวันนี้3เนี่ยตรงใต้นี่เหมือนจะเป็นเลข9แล้วนะครับ เหมือนจะเป็นเลข9นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ใต้ผ้าเนี่ยเหมือนจะเป็นเลข9หรือเลข6ถัดขึ้นมาเหมือนจะเป็นเลข7นะครับ เหนือผ้าขึ้นมานะครับ เอาละครับสำหรับตัวเลขค่ำคืนนี้นะครับ แอดมินมองว่า397เนี่ยขึ้นชัดนะครับสำหรับแอดมินนะครับ397กับ374นะครับมี2ชุดนะครับ374กับ397นะครับที่ขึ้นชัดนะครับวันนี้ นะครับก็ลองลุ้นดูแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะลองส่องด้วยตาของเพื่อนๆเองก็ลองดูนะครับ สำหรับตัวแอดมินนะครับก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่มารับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขพรุ่งนี้นะครับเฮงๆกันทุกท่านครับ ขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ